อาชีพช่างซ่อมเนี่ยเป็นอาชีพที่ดูเหมือนว่าจะเป็นอาชีพญาติห่างๆของช่างไม้ไม่ก็คนงานก่อสร้าง ช่างซ่อมในเกมจะเรียกว่า repairman repairman ต้องมีคนบอกว่าพูดผิดแน่ๆเลย repairman เอ้ยช่างซ่อมจะมีบวกสองการดูแลรักษาอาวุธบวกหนึ่งงานช่างไม้และบวกหนึ่งอาวุธทื่อสั้น การที่เรามีการดูแลรักษาอาวุธบวกสองเนี่ยมันจะทำให้อาวุธหรือเครื่องมือของเราเนี่ยคงทนอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น และเราก็ยังจะมีอาวุธทื่อสั้นบวกหนึ่งอีกก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะอาวุธทื่อสั้นก็เป็นอาวุธที่หาได้ง่ายด้วยและไหนๆเราก็เป็นช่างซ่อมแล้วอาวุธขาประจำก็คงจะเป็นประแจไม่ก็ค้อนนั่นแหละหาง่ายด้วยสิ่งพวกนี้เป็นได้ทั้งเครื่องมือและอาวุธได้ในเวลาเดียวกันอาวุธที่ผมพูดถึงเนี่ยก็เป็นอาวุธที่ซ่อมได้ง่ายด้วยเช่นกันเพราะมันใช้แค่เทปและกาวถ้าเกิดเรามี skill งานช่างไม้แค่หนึ่งเวลเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วซึ่งอาชีพนี้ก็มีให้อยู่แล้วด้วยเรามีงานช่างไม้บวกหนึ่งนอกจากว่าจะเป็นตัวช่วยทำให้เราซ่อมอาวุธได้แล้วยังสามารถช่วยเราได้นิดๆหน่อยๆถึงแม้จะแค่บวกหนึ่งก็ตามเช่นเราไปทำ barricade ติดแผงกั้นเนี่ย skill นี้จะช่วยเราได้อีกนิดหน่อยๆก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยและอาชีพนี้ติดลบสี่ซึ่งก็เยอะอยู่นะเนี่ยโดยรวมแล้วเป็นอาชีพที่น่าสนใจถึงจะสู้ไม่เก่งสร้างก็ไม่ได้ดีมากแต่อย่างดีที่อาชีพนี้เก่งเรื่องความทนทานของอาวุธทำให้ใช้งานอาวุธได้งานกว่าอาชีพอื่นๆก็น่าจะประมาณนี้มั้งบาย